สถานการณ์ปะทะกันตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เราอาจจะคุ้นๆกับข่าวแบบนี้มาบ้างนะครับ แต่ว่าเหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยเอ่อมีอะไรบางอย่างที่มันต่างออกไปซ่อนอยู่เบื้องหลัง มันไม่ใช่แค่การปะทะกันแบบเดิมๆ แต่มีการค้นพบที่ผมว่าน่าทึ่งแล้วก็น่ากังวลไปพร้อมกัน นั่นก็คือการปรากฏตัวของอาวุธไฮเทคชิ้นหนึ่ง ที่ไม่เคยมีใครคิดว่าจะได้เห็นในพื้นที่นี้มาก่อน อาวุธที่ว่านี้มีชื่อว่า GAM หนึ่งศูนย์สอง แอล อาร์ ครับ เป็นขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถังรุ่นใหม่จากจีนเลย
ใช่ค่ะ แล้วการที่มันโผล่มาเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของการอัปเกรดอาวุธธรรมดาธรรมดานะคะ แต่มันเหมือนการโยนหินก้อนใหญ่ลงไปในน้ำที่นิ่ง ๆ เลย ในวงการยุทธศาสตร์เขาจะเรียกสิ่งนี้ว่าการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพของความขัดแย้ง คือมันยกระดับเกมขึ้นไปอีกขั้นเลยค่ะ คำถามสำคัญเลยไม่ใช่แค่ว่าเจ้านี่มันคืออะไร แต่เป็นคำถามที่ลึกลงไปอีกว่า แล้วมันน่ากลัวจริงไหม และที่สำคัญที่สุดคือระบบป้องกันประเทศของเราที่ต้องไปเจอกับมัน เออ รับมือไหวหรือเปล่า
นั่นคือโจทย์ใหญ่เลยครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลกัน ไล่เรียงให้เห็นภาพชัดๆ ไปเลย ตั้งแต่ตัวตนของเจ้าแกม หนึ่งศูนย์สอง แอล อาร์ ว่ามันคืออะไรกันแน่ ไปจนถึงภัยคุกคามจริง ๆ ของมันในสนามรบ ว่าสเปคบนกระดาษกับสถานการณ์จริงเนี่ยมันต่างกันแค่ไหน และที่สำคัญก็คือการตอบสนองของกองทัพไทย ซึ่งมันสะท้อนอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องเทคโนโลยีครับ โอเคครับ งั้นมาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยทำความรู้จักเจ้าอาวุธชิ้นนี้กันก่อน แกม หนึ่งศูนย์สอง แอล อาร์ ฟังชื่อแล้วอาจจะดูเทคนิคเป็นนิดหนึ่ง แต่ถ้าให้อธิบายง่ายๆ มันคืออะไรครับ เหมือนจรวดนำวิถีแบบที่เราเห็นในหนังหรือเปล่า
ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายที่สุดนะคะ มันคือนักล่ารถถังยุคใหม่ดีๆ นี่เองค่ะ วัตถุประสงค์หลักของมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสิ่งเดียวเลย คือทำลายยานเกราะโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นรถถัง รถลำเลียงพล หรือว่ารถหุ้มเกราะต่างๆ จุดเด่นที่ทำให้มันน่ากลัว คือมันเป็นระบบที่เรียกว่า fire and forget หรือยิงแล้วลืม คือพอคนยิงล็อกเป้าได้แล้วเนี่ย ตัวขีปนาวุธจะวิ่งเข้าหาเป้าเองเลยโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าเป้าหมายจะเคลื่อนที่หนีไปทางไหนก็ตาม บวกกับหัวรบที่ออกแบบมาให้เจาะเกราะหนาๆได้โดยเฉพาะ ก็ต้องบอกว่าอืมมันถูกสร้างมาเพื่อสงครามสมัยใหม่จริง ๆ ค่ะ
ฟังดูแล้วก็น่ากังวลเหมือนกันนะครับ อาวุธที่มันฉลาดขนาดนี้มาอยู่ใกล้ๆบ้านเรา แต่จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย ประเด็นที่สำคัญกว่าตัวสเปคของมัน คือการที่มันมาอยู่ที่นี่ ใช่ไหมครับ
ประเด็นอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดในเรื่องนี้ ไม่ใช่สเปคบนกระดาษ แต่คือข้อเท็จจริง สอง ข้อ ข้อแรกคือมันถูกนำมาใช้งานจริงใกล้ชายแดนไทย และข้อที่ สอง ซึ่งสำคัญกว่ามาก คือมันถูกกองทัพไทยตรวจพบและยึดได้ นี่คือจุดเปลี่ยนที่บอกเราว่า ความขัดแย้งในพื้นที่ได้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ปืนและปืนกลหรือ อาร์ พี จี แบบเดิมๆอีกต่อไป แต่ว่ามันมีเทคโนโลยีระดับสูงเข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญในสนามรบแล้ว
พอพูดแบบนี้แล้วก็ต้องยอมรับตรงๆนะครับว่าในทางทฤษฎีเนี่ยถ้าอาวุธแบบนี้อยู่ในมือของคนที่ใช้เป็น อยู่ในสถานการณ์ที่เหมาะสม มันก็เป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงมากๆ ต่อกำลังยานเกราะของเราได้เลย
แน่นอนค่ะ เราจะประมาทไม่ได้เด็ดขาด แต่ว่าสงครามในโลกความเป็นจริงมันมีมิติที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะ มันไม่ได้วัดกันแค่ว่าใครมีของเล่นชิ้นใหม่กว่ากัน แต่มันวัดกันที่ระบบ และนี่คือจุดที่ข้อมูลชี้ให้เห็นว่ากองทัพไทยเรามีความได้เปรียบอย่างมีนัยสำคัญ ที่น่าสนใจคือ พอเอาเข้าจริงในสนามรบ อาวุธที่ดูเหมือนจะสุดยอดแบบนี้ มันกลับมีจุดอ่อนอยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวสิครับ ผมนึกว่าอาวุธยุคใหม่แบบนี้จะใช้งานง่ายเหมือนในวิดีโอเกมซะอีก แค่เล็งแล้วยิงทุกอย่างก็จบ แต่จริง ๆ แล้วมันซับซ้อนขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ นี่คือข้อจำกัดแรกที่สำคัญมาก ความซับซ้อนในการใช้งาน มันไม่ใช่แค่การยกขึ้นบ่าแล้วเหนี่ยวไกนะคะ ลองนึกภาพตามนะคะ คนยิงต้องเริ่มจากหาที่ซุ่มยิงดีๆก่อน จากนั้นต้องติดตั้งระบบทั้งหมด ซึ่งมีทั้งตัวท่อยิง ชุดควบคุม พอพร้อมแล้วก็ต้องค้นหาเป้าหมาย ซึ่งอาจจะอยู่ไกลออกไปหลายกิโลเมตร พอเจอเป้าแล้วก็ต้องทำการล็อกเป้าด้วยระบบเซ็นเซอร์ ซึ่งขั้นตอนนี้ต้องใช้เวลาและความนิ่งพอสมควร แล้วถึงจะยิงได้
โห แค่ฟังก็น่าจะยากแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วทั้งหมดนี้ต้องทำภายใต้ความกดดันในสนามรบจริงด้วย มันเหมือนกับการให้คนที่ไม่เคยขับรถแข่งมาก่อนน่ะไปขับรถฟอร์มูล่าวันนะคะ ต่อให้รถจะเร็วแค่ไหนก็คงรีดประสิทธิภาพออกมาได้เต็มที่ และมันต้องการการฝึกฝนที่ต่อเนื่องมากๆ ซึ่งข้อมูลจากเหตุการณ์จริง ก็มีรายงานที่น่าสนใจออกมาว่า การใช้งานเจ้า GAM หนึ่งศูนย์สอง LR โดยฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่ได้สร้างความเสียหายอย่างมีนัยสำคัญต่อยานเกราะของฝ่ายไทยเลย คือยิงมาแล้วแต่แทบทำอะไรเราไม่ได้ ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นช่องว่างระหว่างศักยภาพบนกระดาษกับประสิทธิภาพในการใช้งานจริงได้ดีมากค่ะ
น่าสนใจมากครับ แสดงว่ามีอาวุธดีอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีคน
ต้องมีคนที่ใช้เป็นด้วยค่ะ และนอกจากเรื่องคนแล้วยังมีปัจจัยอื่นอีก
ปัจจัยอื่น
ใช่ค่ะ และเป็นปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ด้วย นั่นคือสภาพภูมิประเทศ อยากให้ลองนึกภาพตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานะคะ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่ารกทึบ มีเนินเขาสลับกับพื้นที่เกษตรกรรม มันไม่ใช่ทะเลทรายโล่งๆ
ผมนึกภาพตามเลยครับ การจะหาที่โล่งๆในป่าทึบแถบนั้น เพื่อเล็งเป้าหมายที่อยู่ไกลเป็นกิโลเมตร แถมเป้าหมายคือรถถังที่เคลื่อนที่ตลอดเวลา ไม่ได้จอดนิ่ง ๆ ให้ยิงง่าย ๆ คงแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ อาวุธนำวิถีระยะไกลแบบนี้ต้องการสิ่งที่เรียกว่า line of sight หรือก็คือแนวเล็งที่ชัดเจนจากจุดยิงไปยังเป้าหมาย แต่ในสภาพป่าทึบ แนวเล็งที่ว่ามันถูกบดบังด้วยต้นไม้ เนินดินอะไรเต็มไปหมด ต่อให้มีเซ็นเซอร์ดีแค่ไหน แต่ถ้ามองไม่เห็นเป้าก็ล็อกเป้าไม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้น สภาพอากาศร้อนชื้นของบ้านเรายังส่งผลต่อประสิทธิภาพของเซ็นเซอร์อินฟราเรดด้วย มันทำให้การแยกแยะระหว่างความร้อนจากเครื่องยนต์รถถัง กับความร้อนรอบๆทำได้ยากขึ้นไปอีก พูดง่ายๆคือ ภูมิประเทศบ้านเรานี่แหละค่ะ คือเกราะป้องกันตามธรรมชาติชั้นดีเลย
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าฝ่ายตรงข้ามมีดาบที่คมมาก แต่กลับต้องมาสู้ในห้องที่รกแล้วก็แคบ จนแทบจะไม่มีที่ให้แกว่งดาบเลย
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากค่ะ และนั่นก็นำมาสู่ข้อจำกัดข้อที่ สาม ซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ดาบเล่มนั้นแทบจะไร้ประโยชน์ไปเลย นั่นคือระบบการรบของไทยค่ะ ต้องเข้าใจก่อนว่าในสงครามสมัยใหม่ รถถังหรือยานเกราะของเราไม่ได้เคลื่อนที่ไปแบบเดี่ยวๆ แต่เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่า ระบบการรบแบบผสมผสานหรือ Combined Arms
คำว่าระบบการรบแบบผสมผสานนี้ พอจะอธิบายให้เห็นภาพชัดขึ้นได้ไหมครับว่า มันทำงานยังไงในสถานการณ์จริง
ได้เลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติว่ามีภารกิจให้กองร้อยยานเกราะของเรา เคลื่อนที่จากจุด A ไปจุด B แทนที่รถถังเราจะวิ่งไปตรงๆ เป็นแถวสวยงาม สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ เราจะส่งหน่วยลาดตระเวนล่วงหน้าไปก่อน อาจจะเป็นทหารราบหรือหน่วยรบพิเศษ เพื่อตรวจสอบเส้นทาง ในขณะเดียวกันอาจจะมีโดรนบินสำรวจภาพจากมุมสูง ส่งข้อมูลกลับมาแบบเรียลไทม์ ถ้าหน่วยลาดตระเวนตรวจพบตำแหน่งที่น่าสงสัย หน่วยปืนใหญ่ที่อยู่แนวหลังก็จะยิงกระสุนควันหรือกระสุนระเบิดแรงสูงเพื่อกดดันพื้นที่นั้นไว้ทำให้ข้าศึกที่ซุ่มอยู่ไม่สามารถโผล่หัวขึ้นมาเล็งยิงได้สบายๆ
โอ้โห คือทุกหน่วยทำงานประสานกันหมดเลย
ใช่ค่ะ และในระหว่างที่ปืนใหญ่กำลังยิงกดดัน ขบวนยานเกราะของเราก็จะใช้เส้นทางอื่นที่คาดเดาได้ยาก ซึ่งตลอดเส้นทางก็จะมีทหารราบคอยเดินขนาบข้างไปด้วย เพื่อระวังภัยคุกคามในระยะใกล้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
นี่คือภาพของการรบแบบผสมผสานค่ะ มันคือการใช้จุดแข็งของแต่ละหน่วย มาปิดจุดอ่อนของกันและกัน สร้างเป็นเครือข่ายที่แข็งแกร่ง ทำให้ฝ่ายตรงข้ามที่หวังจะซุ่มยิงแบบฉาบฉวย ไม่มีโอกาสได้ตั้งตัวเลย
ฟังแบบนี้แล้วเข้าใจเลยครับว่าทำไมการมีแค่อาวุธดีๆ อย่างเดียวถึงไม่พอ เพราะต้องเจาะผ่านการป้องกันหลายชั้นมาก กว่าจะเข้าถึงตัวรถถังได้จริง ๆ ซึ่งก็นำมาสู่ประเด็นที่ สาม ที่น่าสนใจมาก คือการที่เราสามารถตรวจจับและยึดเจ้า GAM หนึ่งศูนย์สอง LR มาได้ แสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องของโชคช่วยอย่างแน่นอน
ไม่ใช่โชคแน่นอนค่ะ แต่มันคือผลลัพธ์ที่จับต้องได้ของระบบข่าวกรอง การลาดตระเวน และการควบคุมพื้นที่ที่ทำงานอยู่เบื้องหลังตลอดเวลา การที่เรายึดอาวุธชิ้นนี้ได้ ไม่ได้หมายความว่าทหารเราเดินไปเจอโดยบังเอิญ แต่มันหมายถึงการทำงานที่เป็นระบบและเป็นฝ่ายรุก เราไม่ได้นั่งรอให้เขามายิงเราก่อนแล้วค่อยตอบโต้ แต่เรามีการติดตามความเคลื่อนไหว มีการวิเคราะห์ข้อมูลข่าวกรอง จนสามารถระบุตำแหน่งที่น่าสงสัย และเข้าควบคุมพื้นที่ได้ก่อนที่เขาจะทันได้ใช้อาวุธอย่างเต็มประสิทธิภาพด้วยซ้ำ
โอ้โห น่าสนใจมากครับ แสดงว่าการที่เรายึดอาวุธนี้มาได้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของทหารที่รบเก่ง แต่เป็นชัยชนะของระบบข่าวกรองด้วย
ถูกต้องค่ะ มันคือการทำงานร่วมกันของหลายภาคส่วน ตั้งแต่การข่าวกรองทางสัญญาณ ที่อาจจะดักจับการสื่อสาร ไปจนถึงการข่าวกรองจากบุคคลในพื้นที่ แล้วก็การลาดตระเวนทางอากาศและภาคพื้นดิน ข้อมูลจากทุกแหล่งจะถูกนำมาประมวลผลเพื่อสร้างภาพสถานการณ์ที่ชัดเจนที่สุด ทำให้ผู้บังคับบัญชาตัดสินใจได้อย่างแม่นยำว่าจะต้องส่งกำลังเข้าไปในพื้นที่ไหน เวลาใด สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าเราไม่ได้ประมาทภัยคุกคามรูปแบบใหม่ๆ และมีระบบที่พร้อมจะรับมืออยู่แล้วค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คงต้องอาศัยประสบการณ์และการฝึกฝนที่ต่อเนื่องยาวนานด้วยใช่ไหมครับ เพราะการรับมือกับภัยคุกคามแบบนี้คงไม่ได้มีสอนแค่ในตำรา
แน่นอนค่ะ กองทัพไทยมีประสบการณ์ในการรบตามแนวชายแดนมาหลายทศวรรษ เราคุ้นเคยกับภูมิประเทศและยุทธวิธีของฝ่ายตรงกันข้ามเป็นอย่างดี การฝึกกำลังพลของเราจึงไม่ได้เน้นแค่การสอนให้ใช้อาวุธของตัวเองเป็น แต่ยังรวมถึงการฝึกให้คิดเหมือนข้าศึก คือวิเคราะห์ว่าถ้าเราเป็นฝ่ายตรงข้าม เราจะซุ่มโจมตีจากตรงไหน จะใช้อะไร แล้วเราจะรับมือกับมันยังไง ยุทธวิธีอย่างการเคลื่อนที่แบบซิกแซก การใช้ควันพรางตัว หรือการใช้ภูมิประเทศให้เป็นประโยชน์ ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ถูกฝึกฝนซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกลายเป็นสัญชาตญาณ ซึ่งเป็นสิ่งที่เทคโนโลยีอย่างเดียวไม่สามารถทดแทนได้เลย ความเป็นมืออาชีพและประสบการณ์ของกำลังพลนี่แหละค่ะ คือปัจจัยตัดสินที่แท้จริง
ถ้ามองในภาพรวมแบบนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงเปรียบเสมือนบททดสอบระบบป้องกันประเทศของเรา ในสถานการณ์จริงเลยก็ว่าได้นะครับ มันเหมือนกับการทำข้อสอบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน แต่เราก็สามารถใช้ความรู้พื้นฐานและประสบการณ์ในการแก้ปัญหาจนผ่านไปได้
เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ และเป็นบททดสอบที่เราได้ประโยชน์มหาศาล หนึ่ง คือเราได้ข้อมูลโดยตรงเกี่ยวกับขีดความสามารถและข้อจำกัดของภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ซึ่งมีค่ามากกว่าการอ่านจากรายงานเป็นร้อยเท่า สอง คือเราได้ทดสอบระบบการป้องกันของเราว่ามันทำงานประสานกันได้ดีแค่ไหน และ สาม การที่เราสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว มันยังเป็นการส่งสารที่ชัดเจนในระดับภูมิภาค ว่าประเทศไทยมีศักยภาพในการป้องกันอธิปไตย และรักษาความสงบตามแนวชายแดนได้อย่างเต็มที่
พอเราไล่เรียงข้อมูลมาทั้งหมดแบบนี้ มันทำให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับ จากตอนแรกที่ได้ยินว่ามีขีปนาวุธไฮเทคโผล่มาที่ชายแดน อาจจะทำให้หลายคนรู้สึกกังวล แต่พอเจาะลึกลงไปในรายละเอียด จะเห็นได้ว่าการปรากฏตัวของ GAM หนึ่งศูนย์สอง LR แม้จะเป็นสัญญาณเตือน แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่เกิดขึ้น ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความพร้อมของประเทศไม่ได้วัดกันที่ว่าใครมีอาวุธชิ้นล่าสุด
ใช่เลยค่ะ เพราะสุดท้ายแล้ว หัวใจของความมั่นคงที่แท้จริง มันไม่ได้อยู่ที่เทคโนโลยีเพียงอย่างเดียว แต่มันอยู่ที่องค์ประกอบ สาม อย่างที่ทำงานร่วมกัน คือคน ระบบ และประสบการณ์ อาวุธล้ำสมัยอาจถูกออกแบบมาเพื่อทำลายยานเกราะ แต่สิ่งที่มันไม่สามารถทำลายได้ คือความเป็นมืออาชีพของกำลังพล ระบบการทำงานที่มีประสิทธิภาพ และประสบการณ์ที่สั่งสมมา นี่คือจุดแข็งที่แท้จริงที่เรามีค่ะ ดังนั้นสิ่งที่เราควรได้รับจากเรื่องนี้ จึงไม่ใช่ความตื่นตระหนก แต่คือความเข้าใจและความมั่นใจในความพร้อมของประเทศเรา
ซึ่งการที่กองทัพสามารถรับมือกับภัยคุกคามที่ปลายทางได้อย่างมีประสิทธิภาพ มันก็นำไปสู่คำถามที่ใหญ่กว่านั้น ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับ ในยุคที่สมดุลอำนาจของโลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเนี่ยคำถามที่น่าสนใจก็คือ อาวุธที่ล้ำสมัยขนาดนี้ มันเดินทางจากโรงงานผู้ผลิต มาถึงพื้นที่ความขัดแย้งในภูมิภาคของเราได้อย่างไร และการปรากฏตัวของมันในวันนี้บ่งบอกอะไรเกี่ยวกับอนาคตของความมั่นคงตามแนวชายแดน ซึ่งไม่ใช่แค่สำหรับประเทศไทยนะครับ แต่สำหรับทุกประเทศในภูมิภาคนี้ที่ต้องเผชิญกับความท้าทายที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นในวันข้างหน้า